สวัสดีทุกคนวันนี้นะคะมาเจอโบ๊ทกันที่ข้างบ้านในอากาศขมุกขมัวนะคะโบ๊ทเพิ่งกลับมาจากทำงานโบ๊ทก็มานึกว่าเอ๊ะจะคุยอะไรดีในช่องนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโบ๊ทได้ทำวิดีโอไปแล้วสองช่องช่องหนึ่งเป็นช่องที่พูดภาษาอังกฤษอย่างเดียวพูดเรื่องไม้กวาดนะคะในช่องโอ๊ตพีเตอร์สันไปแวะดูได้นะถ้าคุณอยากฟังภาษาอังกฤษที่โบ๊ทฝึกพูดนะโบ๊ทก็พูดไปเรื่อยอะแกมมงแกมมาไม่ได้แม่นอะไรเท่าไหร่หรอกคือหัดพูดหัดเล่าเรื่องนะคะและอีกช่องหนึ่งก็คือพูดในช่องอิงโอ๊ตนะคะมีการแนะนำภาษาอังกฤษให้กับน้องๆนักเรียนที่เขาเรียนส่วนตัวด้วยแล้วก็ทุกๆคนที่สนใจก็เข้าไปแวะฟังได้นะคะก็จะมีความรู้เพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆจากสิ่งที่คุณไม่รู้แล้วกันนะใครที่เก่งกว่าก็คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์แชร์ข้อมูลแนะนำโบ๊ทมั่งก็ได้ยินดีนะคะวันนี้ในช่องนี้เนี่ยโบ๊ทเล่าให้ฟังมีน้องมาคุยกันให้ฟังนะคะไม่ได้เป็นการปรึกษาหรือใดๆคือเหมือนกับแลกเปลี่ยนความคิดและประสบการณ์และสิ่งที่ถ้าเป็นตัวป้าโอ๊ตจะทำยังไงน้องบอกว่าเหตุการณ์คืออยู่ในอเมริกาเนี่ยแหละ ไปรู้จักกับน้องคนไทย ที่มีสามีเป็นฝรั่งเหมือนกันน้องเขาก็พูดคุยกันถึงเรื่องสามี ถึง ชีวิตที่โยกย้ายมาอยู่อเมริกาเป็นยังไงอย่างนี้คือน้องเขาก็เพิ่งย้ายมาแต่ว่าเพื่อนโบ๊ทอ่ะเขาก็อยู่มาระยะหนึ่งแล้วนะก็น่าจะซักโบ๊ทไม่แน่ใจเพราะลูกเขาก็โต ก็น่าจะแบบขวบสองขวบได้นะมั้งโบ๊ทก็ไม่รู้เท่าไหร่นะไม่ได้ถามน้องเขาน่าจะอยู่แบบสี่ห้าปีขึ้นไปแล้วนะเออโบ๊ทก็จำไม่ได้ว่าน้องอยู่นานแค่ไหนแล้ว <laughs> น้องเขาก็ถามโบ๊ทเคยไหมที่ไปถามคนที่เราเพิ่งรู้จักไม่นานเนี่ยว่าเขารู้จักกับสามีเขาได้ยังไงอ่ะเป็นการเสียมารยาทไหมอ่ะในตรงเนี้ยโบ๊ทก็แนะนำเขาไปแล้วก็พูดเล่าให้เขาฟังว่ามันจะเสียมารยาทไม่เสียมารยาทอ่ะมันก็อยู่ที่คนที่เราคุยกับเขาอ่ะเรารู้จักกับเขาเพิ่งวันแรกแล้วเราถามเขาเลยไหมหรือเรารู้จักกับเขามาสักแป๊บหนึ่งแล้วน้องเขาบอกเออเขาเจอกันสี่ครั้งแล้วแล้วก็มีการพูดคุยกันพวกก็บอกว่าถ้าคนที่เราคุยกับเขาอ่ะเขาไม่ได้แสดงทีท่าว่ามันเป็นการละลาบละล้วงอ่ะก็โอเคก็ไม่มีอะไรแต่ถ้าเขามีทีท่าให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวฉันไม่อยากตอบเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปถามเขาอีกแต่เราอะไม่ต้องมานึกว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราพูดไปอะมันเป็นการเสียมารยาทมันไม่ดีเพราะในเมื่อเราพูดไปแล้วเราทำไปแล้วไงมันแก้ไขอะไรไม่ได้ไงและอีกอย่างหนึ่งอะธรรมชาติของมนุษย์โบ๊ทเอาตัวเองเป็นหลักเลยนะใครจะบอกว่าเฮ้ยไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรคืออันนี้โบ๊ทพูดจากตัวเองเป็นหลักไงคือธรรมชาติของมนุษย์อะในเมื่ออยากรู้ก็ต้องถามไงแต่ป้าโอ๊ตอะก็จะมีในจุดที่บางครั้งอะโบ๊ทก็ไม่ได้นึกถึงว่าเออเราไม่ได้สนิทกับเขาเยอะแต่เราเป็นตัวของเราเพราะเราอะเป็นคนที่จะมีความเป็นกันเองกับทุกคนแล้วเราก็จะคิดว่าเราอะ <laughs> ไปสนิทกับทุกๆคนหมดเลยไงเราคือตัวป้าโอ๊ตนะก็เลยพูดไปเราไม่ได้คิดอะไรเยอะไงแต่โบ๊ทจะสังเกตว่าเออ feedback ของคนที่โบ๊ทคุยด้วยเนี่ยเขามีคำพูดตอบมายังไงเขามีอากัปกิริยายังไงนะจะได้จำเอาไว้เออเราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกนะถ้าเขา ไม่อยากจะคุยไม่อยากจะพูดเราก็จะไม่พูดอีกเราก็จะไม่ถามอีกแต่ตอนที่เราคุยไปเนี่ยหลายๆครั้งไม่ใช่อยู่ๆป้าโอ๊ตจะแบบไปถามเลยความเผือกมันก็มีแต่ก็ไม่ได้เผือกอยากจะรู้มากมายนักนะจะดูว่ามันมีเหตุอะไรที่ทำให้ต้องถามเขาถึงจะถามไงแต่เวลาถามโอ๊ตก็จะถามแบบกันเองแบบคือเนียนๆน่ะไม่ได้เจาะจงว่าอยู่ๆก็ถามกันเลยคุยเรื่องอื่นแล้วมาถามเรื่องนี้เลยก็ไม่นะส่วนตัวป้าโอ๊ตเองเนี่ยโอ๊ตก็จะเป็นคนที่ไม่คิดอะไรเยอะเวลาคนมาถามคือเคยเคยเป็นแล้วก็เรียนรู้จากผู้คนนี่แหละก็เลยเฉยๆนิ่งๆคือถ้าใครเขาอยากรู้เขาก็ถามส่วนถามมาแล้วเนี่ยถ้าป้าโอ๊ตอยากตอบโอ๊ตก็จะตอบตอบในส่วนที่ป้าโอ๊ตอยากจะบอกแต่ถ้าโอ๊ตไม่อยากตอบโอ๊ตก็จะปฏิเสธไปบอกว่าเออโอ๊ตขอไม่ตอบนะคะตรงนี้แค่นั้นเราก็จบไม่คิดต่อเพราะฉะนั้นอะไรที่เราพูดไปแล้วถามไปแล้วก็เราอยากรู้ความเป็นคนมันก็มีความอยากรู้อยากจะเผือกนะถ้ามี feedback กลับมาจากบุคคลที่เราสื่อสารด้วยว่าเออเขาไม่พอใจหรือเขาไม่อยากที่จะคุยเรื่องนี้ เราก็ไม่ต้องไปพูดถึงอะไรอีกแล้วเราก็ไม่ต้องมาคิดว่าเอ้ยสิ่งที่เราทำไปอ่ะมันเสียมารยาทมันเหมาะสมไม่เหมาะสมไงเพราะมันทำไปแล้วอ่ะมันเอาคืนไม่ได้แล้วถ้าเราทำไปแล้วแล้วเรายิ่งไปออกตัวไปขอโทษขอโพยอ่ะจะเป็นเหมือนเราอ่ะตั้งใจที่จะทำนะแต่มันก็อีกอะในหลายๆกรณีคือบางครั้งอะเราทำไปโดยที่เราก็ไม่ได้มีเจตนาแล้วเราไปทำให้เขาเสียความรู้สึกมากๆก็ขอโทษไปก็ได้แต่พอขอโทษไปแล้วมันก็อยู่ที่คนนั้นอีกอะเพราะหลายๆคนเขาก็จะคิดเล็กคิดน้อยคิดเยอะเออมันก็เป็นไปได้คือเนี่ยแหละมันคือความเป็นมนุษย์นะมันสรุปคืออะไรที่เราทำไปแล้วเราพูดไปแล้วเนี่ยที่เราไม่ได้มีเจตนาร้ายกับใครเนี่ยเราอย่าไปรู้สึกผิดคือจบแล้วจบเลยส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะคิดแบบไหนเขาจะคิดว่าเรามีเจตนาร้ายอันนั้นเราควบคุมไม่ได้นะทุกคนควบคุมไม่ได้จริงๆนะคะไม่ต้องมาคิดอะไรเยอะแยะมากมายมันผ่านแล้วก็ผ่านไปก็อย่าทำอีกตรงนี้ก็พอนะคะถ้าเราสงสัยอะไรแล้วเราอยากรู้เราก็ถามเขาไปเขาจะตอบไม่ตอบอยู่ที่เขาแล้วหลายๆครั้งคือถ้าสงสัยแล้วเราไม่กล้าถามเราก็ไม่ต้องสงสัยต่อก็แค่สงสัยแล้วพอไม่กล้าถามไม่มีคำตอบก็ปล่อยมันไปเลยไม่ต้องสงสัยอะไรอีกแล้วนะเวลาเรามีค่านะไปทำอย่างอื่นกับครอบครัวใช้ชีวิตให้มีความสุขใช้เวลากับลูกใช้เวลากับสามีหรือคนที่เขาอยู่รอบๆตัวคุณดีกว่าหรือไปทำอะไรที่มีความสุขให้กับตัวเองอะนะไปแล้วบายบายสวัสดีค่ะ